รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านไม่ได้ละเลยนะคะ หากแต่ท่านเนี่ยได้อดทนและพยายามใช้การเจรจาอย่างสันติวิธีนะคะ และมากไปกว่านั้นก็ยังได้กำชับหน่วยในพื้นที่ ให้เฝ้าระวังไม่ให้เกิดการรุกล้ำเพิ่มขึ้นอันเด็ดขาด นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในกระบวนการความพยายามที่ผ่านมา กลับได้รับการตอบสนองไม่ไม่เป็นทางบวกเลยนะคะ ก็เลยมีการจะต้อง ปรับมาตรการต่างๆนะคะ โดยล่าสุดทางสมช.นะคะ หรือสภาความมั่นคงแห่งประเทศไทย ได้มีมตินะคะ ได้มอบหมายให้ต่อให้ทางกองทัพบก เป็นผู้รับผิดชอบในการนำแผนไปปฏิบัติต่อค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวตรงนี้นะคะจะขอ ให้ทางโฆษกกองทัพบกนะคะ ได้อธิบายชี้แจงเพิ่มเติมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับครับในส่วนของ การปฏิบัติของของหน่วยปฏิบัตินะครับกองทัพบกโดย กองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนการประสานกับทางกองบัญชาการ หน่วยบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับก็คือ ในส่วนของกองทัพบกเนี่ยมีการกำหนดอำนาจให้ ผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่นะครับกองกำลังสุรนารีนะครับแล้วก็ กองกำลังบูรพานะครับมีอำนาจในการ ควบคุมการเปิดปิดนะครับเรื่องของจุดผ่านแดนนะครับซึ่ง ผมได้ชี้แจงไปเมื่อตอนช่วงเที่ยงแล้วนะครับแต่ว่าจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของ ขั้นตอนนะครับก็คือขั้นตอนเนี่ยก็คง การดำเนินการเนี่ยยังคง นึกถึงนะครับเรื่องของผลกระทบ นะครับต่อการดำเนินชีวิตแล้วก็ กิจกรรมที่มีในบริเวณพื้นที่ชายแดนนะครับก็เลยมีให้แต่ละหน่วยได้พิจารณานะครับเรื่องของขั้นตอนอาจจะมีอยู่สี่ขั้นตอนนะครับแล้วก็เริ่มไปแต่ละจุดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับในขั้นตอนในขั้นตอนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ จำกัดเรื่องของคนนะครับจะอาจจะเป็นผู้ที่ไม่มีความจำเป็นจริงนะครับเช่นกลุ่มกลุ่มคนที่อาจจะไปเล่นการพนันนะครับหรือกลุ่มคนที่จะไปสนับสนุนเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายต่างๆนะครับซึ่งหน่วยในพื้นที่ก็คงจะคัดกรองเหล่านี้นะครับแต่ว่า สำหรับ ส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับก็ยัง